สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนวันนี้นะคะเรามาเรียนกันอยู่ในเรื่องของอสมการนะในระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะปีที่สามซึ่งคลิปนี้นะคะเราจะเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาสำหรับวันนี้กันเลยค่ะวันนี้พี่จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของเส้นจำนวนนะคะซึ่งคราวที่แล้วอาจจะมีหลายคนแบบงงอ่ะพี่อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยววันนี้ล่ะค่ะเราจะมาทลายความงงนั้นไปด้วยกันนะ เริ่มต้นเลยนะคะไอ้เส้นจำนวนที่พี่พูดเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันจะถูกเรียกว่ากราฟแสดงคำตอบมันก็จะมีการเขียนไปอย่างนี้แหละค่ะอย่างที่พี่เขียนให้ดูในคลิปที่แล้วก็คือเป็นเส้นที่มีหัวลูกศรทั้งสองอัน แล้วก็มีเลขศูนย์อยู่ไปทางด้านขวามือจำนวนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นจำนวนบวกเนาะเป็นหนึ่ง สอง สามบลาบลาบลาไปเรื่อยๆส่วนไปทางด้านซ้ายมือนะคะมันก็จะมีจำนวนลดน้อยลงเรื่อยๆอย่างเช่นเป็นลบหนึ่งลบสองลบสามบลาบลาบลาทีนี้ มีคนถามพี่ต่อไปว่ามันไปสิ้นสุดที่ไหนอะพี่ คือจำนวนตัวเลขมันไม่มีที่สิ้นสุดหรอกค่ะ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยมันจะไปยันถึง infinity เลย ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยมันก็จะไปจนถึงลบ infinity เลยนะคะแบบนี้ เอาเป็นว่าให้เราเข้าใจเอาไว้อย่างนี้ก่อนเนาะอ่ะนี่คือกราฟแสดงคำตอบไปที่สไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อมานะคะเขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบ จากอสมการที่กำหนดให้เอามาเลยจ้าคราวที่แล้วก็ลองกันไปแล้วคราวนี้แหละเราจะได้รู้ว่าเราเข้าใจจริงไหม อันแรกนะเขาบอกมาให้ว่าประโยคสัญลักษณ์ของเราเป็น x น้อยกว่าสองเนาะ อ่ะ x น้อยกว่าสองเพราะฉะนั้นเราต้องไปตรงสองค่ะนี่เลขสองอยู่ตรงนี้ น้อยกว่าสองคือไม่เอาสองเราจะเกิดความโบขึ้นอย่างนี้แล้วน้อยกว่าน้อยกว่าก็คือมันก็จะต้องไปเป็นหนึ่ง ศูนย์ ลบหนึ่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมเราก็โยงยาวไปเลยตามเส้นนี้เลยจ้าโยงไปโยงไปตามที่เห็นเลยนะคะแค่นี้ ถ้าจะถามว่าคำตอบของอสมการนี้คืออะไร พูดให้เข้าใจก็คือเป็นจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่าสอง น้อยกว่าสองคือไม่เอาสองนะ เออถ้าน้อยกว่าเท่ากับเอาสองด้วย โอเคไปดูที่ข้อต่อไปค่ะ เขาบอกว่า x มากกว่าเจ็ด มากกว่าเจ็ดอยู่ตรงไหนอ่ะเจ็ดอยู่ตรงนี้มากกว่าเจ็ดใช่ไหมตรงนี้ก็จะเป็นแปด เก้าล้นไปแล้ว มากกว่านะคะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็คือต้องเป็นโบแบบนี้แล้วก็ลากเส้นไปด้านนี้หมดเลยค่ะอย่างนี้นะคะ คำตอบถ้าเกิดบอกออกมาเป็นประโยคนะคะก็จะพูดได้ว่าคำตอบของอสมการนี้เป็นจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าเจ็ด มากกว่าเจ็ดแต่ไม่เอาเจ็ดนะเดี๋ยวไปดูที่สไลด์ต่อไปกันค่ะ ที่สไลด์ต่อมานะคะเขาก็บอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการที่กำหนดให้นะคะเหมือนเดิมเลยแต่ตรงนี้จะเห็นได้ว่า x มันน้อยกว่าเท่ากับลบสองอ้าวมีเครื่องหมายเท่ากับมายุ่งด้วยแล้วเห็นไหมอย่างที่พี่บอกค่ะว่าถ้ามีเครื่องหมาย เท่ากับเข้ามายุ่งด้วยคือมันจะเป็นวงกลมทึบแบบนี้หมายความว่าเราจะเอาลบสองด้วยแล้วเขาบอกว่าน้อยกว่ามันก็คือเป็นลบสามลบสี่ลบห้าลบหกเออตรงจุดนี้มีน้องคนไหนยังงงอยู่อีกหรือเปล่าลบหนึ่งกับลบสองอะไรมีค่ามากกว่ากันวิธีคิดง่ายๆเลยนะ ลบหนึ่งก็คือเรามีหนี้อยู่หนึ่งบาทติดเงินเพื่อนไว้หนึ่งบาทกับลบสองติดเงินเพื่อนไว้ลบสองบาท ใครรวยกว่าตอนนี้มันต้องเป็นลบหนึ่งที่รวยกว่านะเพราะว่าติดหนี้น้อยกว่าถูกปะเออมันต้องเป็นลบหนึ่งมากกว่าลบสองแบบนี้นะคะ อ่ะอันนี้เดี๋ยวอธิบายต่อไปนะทีนี้เขาบอกว่าน้อยกว่าใช่ไหมมันก็ลากไปทางซ้ายมือทั้งหมดเลยค่ะอธิบายเป็นประโยคก็คือว่าอธิบายเป็นประโยคก็คือว่าคำตอบของอสมการเนี้ยจะเป็นจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่าและเท่ากับลบสองก็คือเอาลบสองด้วยนะคะไปดูที่ข้อสี่ค่ะเขาบอกว่า x มากกว่าเท่ากับห้ามากกว่าเท่ากับห้าก็คือเอาห้าด้วยก็วงกลมทึบที่เลขห้าเอาไว้แบบนี้มากกว่าก็ต้องเป็นหก เจ็ดแบบนี้ถูกไหมคะก็ลากไปทางฝั่งขวามือแบบนี้ทั้งหมดเลยพูดเป็นประโยคก็คือว่า คำตอบของอสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าเท่ากับห้าเอาห้าด้วยนะคะ มาที่สไลด์ต่อมานะคะอันนี้จะมีความยากเพิ่มขึ้นหน่อย จากอสมการที่เขากำหนดมาให้นะคะให้เขียนกราฟแสดงคำตอบให้ด้วยอสมการในข้อห้าบอกไว้ว่า x มันมากกว่าเท่ากับสองแต่ว่ามันน้อยกว่าเท่ากับหกนะมีสองด้านแล้ว x อยู่ตรงกลางเหมือนไข่แดงแบบนี้ก็ค่อยๆทำทีละด้านก่อนก็ได้ x มากกว่าเท่ากับสองถูกไหมอ่ะสองอยู่ตรงนี้มากกว่าเท่ากับก็ต้องไปด้านนี้เนาะถูกปะแล้วก็มาดูอีกอันนึง x น้อยกว่าเท่ากับหก หกก็อยู่ตรงนี้วงกลมทึบด้วยเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะแต่เขาบอกว่าน้อยกว่าก็ต้องมาทางนี้มันก็เลยกลายมาเป็นการเชื่อมกันระหว่างจุดสองจุดแบบนี้นี่เองนะคะอันนี้ค่อนข้างง่ายอันนี้จะเป็นพื้นฐานของเรื่องเซตตอนที่เราจะเรียนม สี่ เทอมหนึ่งกันนะอันนี้ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจก็จะเป็นข้อที่ได้เปรียบขึ้นมาอีก ไปดูข้อหกนะคะเขาบอกว่า x เนี่ยน้อยกว่าเท่ากับลบสามแต่ว่า มากกว่าเท่ากับเจ็ดโจทย์ข้อนี้จริงๆแล้วน่าจะผิดนะคะพี่คิดว่ามันต้องเป็นเครื่องหมายแบบนี้ต่างหากล่ะอันนี้มันงงๆโกงๆแล้วมันต้องเป็น x มากกว่าเท่ากับลบสามแล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ เจ็ดต่างหากล่ะมันถึงจะเขียนได้อย่างเส้นจำนวนด้านล่างนะคะเราก็มาพิจารณานะว่า x มากกว่าเท่ากับลบสาม ไม่เอาเครื่องหมายเก่านะคะทำผิดนะ x มากกว่าเท่ากับลบสามใช่ไหมก็จะเป็นวงกลมทึบเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับด้วยเอาลบสามด้วยลบสามอยู่ตรงนี้ ต่อมาเจ็ดนะคะจะเห็นว่า x อ่ะมันน้อยกว่าเท่ากับเจ็ดอ๋อลืมพูดไปเมื่อกี้ถ้ามากกว่ามันก็ต้องโยงมาทางนี้ถูกไหมคะทีนี้มาดูที่ x น้อยกว่าเท่ากับเจ็ดเนาะเครื่องหมายตรงนี้ก็ลบทิ้งไปนะผิด เจ็ดอยู่ตรงนี้มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยวงกลมทึบไปเลยว่าเอาด้วยแล้วเขาบอกว่าน้อยกว่าก็คือลากเส้นมาตรงนี้ดังนั้นเส้นที่เชื่อมกันระหว่างจุดสองจุดก็จะกลายเป็นตรงนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราอธิบายเป็นประโยคนะคะคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวน ที่อยู่ ระหว่าง ลบสาม กับเจ็ดโดยที่เอาลบสามกับเจ็ดด้วยนะคะส่วนของข้อข้างบนเนาะมันก็จะเป็น คำตอบของอสมการข้อห้านะคะก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างสองกับหกโดยที่เอาสองกับหกมาด้วยค่ะ มาที่สไลด์ต่อไปนะคะข้อเจ็ดเขาบอกว่า x มากกว่าลบสาม แล้วก็ x นะคะน้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง ลบสามอยู่ตรงไหนนะคะลบสามอยู่ตรงนี้ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็ต้องโบเนาะแต่เขาบอกว่ามากกว่ามากกว่าก็ต้องไปทางนี้นะคะทีนี้อีกอันนึงเขาบอกว่า x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยเพราะฉะนั้นเอานะคะแบบนี้ แล้วเขาบอกว่าน้อยกว่าก็โยงมาตรงนี้ดังนั้นมันก็จะเชื่อมกันระหว่างจุดสองจุดคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสามกับหนึ่ง โดยที่เอาหนึ่งด้วยค่ะส่วนลบสามนั้นเราไม่เอานะไปดูที่ข้อแปดนะคะโจทย์บอกว่า x เนี่ย น้อยกว่าลบสี่ แต่ว่ามากกว่าเท่ากับสี่อันนี้โจทย์ผิดอีกแล้วจ้ามันต้องเป็นเครื่องหมายสลับกันนะคะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเวลาพี่ทำสไลด์ที่หลังพี่จะตรวจความถูกต้องให้ดีกว่านี้นะคะอันนี้ขอโทษทีอันนี้เป็นสไลด์ที่พี่สารภาพเลยว่าทำเอาไว้นานแล้วแล้วก็เพิ่งมาตรวจนี่แหละ มันจะได้ออกมาใหม่นะคะว่า x นะคะมากกว่าลบสี่ แต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับสี่นะคะก็เอาเลยค่ะ x มากกว่าลบสี่ก็คืออยู่ตรงนี้นะคะเขาบอกว่ามากกว่าเฉยๆก็คือไปทางนี้แล้วก็ไม่เอาลบสี่ด้วย แต่ว่าอีกอันนึงเขาบอกว่า x น้อยกว่าเท่ากับสี่ สี่อยู่ตรงนี้ มีเครื่องหมายเท่ากับคือขยี้ขยี้ลงไปเอาด้วยน้อยกว่าก็โยงมาทางนี้แล้วก็ลากระหว่างจุดสองจุดนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบถ้าออกมาเป็นประโยคก็จะบอกได้ว่าคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสี่ถึงสี่โดยที่เราจะเอาสี่ด้วยแต่เราไม่เอาลบสี่นะ ค่ะมาถึงโจทย์ข้อต่อไปนะคะเขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบจากอสมการที่กำหนดโจทย์เป็นแบบเดิมอีกนั่นแหละอะแต่ว่า มันก็จะค่อยๆมีจุดต่างไปทีละนิดทีละนิดเนาะเพื่อจะให้น้องๆแบบเออได้เห็นโจทย์หลายๆแบบแล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะคะ โจทย์บอกว่า x มากกว่าเท่ากับลบสามแต่ว่าน้อยกว่าเท่ากับหนึ่งเพราะฉะนั้นลบสามอยู่ตรงนี้เราเอามันเพราะมีเครื่องหมายเท่ากับเขาบอกว่ามากกว่ามากกว่าไปทางนี้ ส่วนที่ x น้อยกว่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งอยู่ตรงนี้ แล้วเขาบอกเท่ากับคือเอามันด้วย วงทึบไป น้อยกว่าใช่ไหมลากมาทางซ้ายมือดังนั้นก็จะเกิดเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดขึ้นมาคำตอบของอสมการนี้นะคะก็จะกลายเป็น จำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสามกับหนึ่งนะคะโดยที่เอาลบสามกับหนึ่งด้วย มาถึงโจทย์ข้อสิบนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันผิดอีกแล้วจ้าเครื่องหมายต้องเป็นอย่างนี้นะคะกับอย่างนี้นะคะ มันคือความ copy paste นั่นเอง x นะคะมากกว่าเท่ากับลบสี่ ลบสี่อยู่ตรงนี้มีเครื่องหมายเท่ากับขยี้ขยี้ไปเลยค่ะเอาลบสี่ด้วย ตรงนี้เขาบอกว่ามากกว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันต้องโยงเส้นไปทางขวามือ ส่วนอีกอันนึงเขาบอกว่า x น้อยกว่าเท่ากับสี่ สี่อยู่ตรงนี้ แล้วมีเครื่องหมายเท่ากับก็คือเอาด้วย วงกลมทึบไปแล้วเขาบอกว่าน้อยกว่าก็คือโยงมาทางนี้นะคะดังนั้นจะเกิดเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดขึ้นมาคำตอบของอสมการนี้นะคะก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสี่กับสี่โดยที่เอาลบสี่กับสี่เข้ามาด้วยนะคะ โจทย์ข้อต่อไปค่ะเกือบถึงสไลด์ท้ายๆของเราแล้วนะคะเขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบจากอสมการที่กำหนดให้เหมือนเดิมเลยแต่ว่า โจทย์จะมีความพลิกแพลงไปนิดหน่อยค่ะเขาบอกว่า x นะมากกว่าเท่ากับลบห้า ลบห้าอยู่ตรงนี้ มีเครื่องหมายเท่ากับก็คือแสดงว่าต้องเอาลบห้าด้วยมากกว่าก็ต้องไปทางนี้นะคะส่วนอีกอันนึงเขาบอกว่า x น้อยกว่าลบหนึ่ง ลบหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะแต่ว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นมันต้องโบเนาะ น้อยกว่าก็มาทางซ้ายมือเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดก็เกิดขึ้นนะคะคำตอบของอสมการนี้ถ้าพูดออกมาเป็นประโยคก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบห้ากับลบหนึ่งโดยที่เราจะเอาลบห้านะแต่ว่าเราไม่เอาลบหนึ่งค่ะ โจทย์ข้อสิบสองนะคะมีความผิดพลาดอีกแล้วนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ กับ แบบนี้นะคะโจทย์บอกว่านะคะ x เนี่ยมากกว่าเท่ากับลบสี่ ลบสี่อยู่ตรงนี้ มีเครื่องหมายเท่ากับด้วยก็คือเอามากกว่าก็โยงไปทางนี้นะคะแล้วก็ x เนี่ยน้อยกว่าสี่นะ สี่อยู่ตรงนี้มันโบนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าน้อยกว่าเฉยๆไม่มีเครื่องหมายเท่ากับเนาะก็คือไม่เอาน้อยกว่าก็ต้องโยงมาทางซ้ายมือเกิดเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดเกิดขึ้นนะคะดังนั้นคำตอบตรงนี้ถ้าเกิดอธิบายออกมาเป็นประโยคก็จะกลายเป็นคำตอบของอสมการนี้มันก็คือจำนวนทุกจำนวนที่อยู่ระหว่างลบสี่กับสี่โดยที่เราเอาลบสี่ด้วยแต่ว่าเราไม่เอาสี่ค่ะ ทีนี้จากตรงนี้เราจะสังเกตเห็นได้ว่าในเส้นจำนวนเนี่ยคำตอบมันอาจจะเป็นแค่จุดเดียวก็ได้มีจุดเดียวแบบกลมๆโป่งๆหรืออาจจะเป็นจุดเดียวแบบกลมๆทึบๆอย่างนี้ก็ได้เส้นอาจจะโยงไปทางซ้าย ทางขวาพร้อมกันก็ได้หรือจะโยงไปแค่ทางซ้ายอย่างเดียวทางขวาอย่างเดียวก็ได้จุดทึบก็เป็นเหมือนกันนะคะก็คือโยงไปทางซ้ายทางขวาได้พร้อมกันหรืออาจจะโยงไปทางขวาอย่างเดียวหรือทางซ้ายอย่างเดียวก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้ มันก็จะมีจุดสองจุดค่ะเกิดขึ้นได้เหมือนกันจุดสองจุดนั้นอาจจะเป็นจุดโป่งด้วยกันทั้งคู่นะคะแล้วก็ลากโยงระหว่างกันอย่างนี้ หรือว่าอาจจะเป็นจุดใดจุดหนึ่งที่ทึบจุดนี้อาจจะทึบแล้วจุดนี้โป่งหรือว่าจุดนี้โป่งแล้วจุดนี้ไปทึบก็ได้หรืออาจจะเป็น ทึบ ทึบด้วยกันทั้งคู่แบบนี้ก็ได้ทีนี้น้องบางคนจะเกิดความ advance ในจิตใจถามขึ้นมาว่า พี่พี่แล้วถ้ามันเป็นเส้นอย่างเงี้ยได้ปะ อ่ะสมมติมันเป็นโป่งในกันทั้งคู่นะทุกที่เนี่ยพี่จะโยงระหว่างจุดสองจุดใช่ปะแต่ถ้าเกิดว่ามันโยงไปอย่างนี้ได้ป่ะพี่มันแบบต่างคนต่างโยง จะบอกว่าได้ค่ะซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวน้องจะได้ไปเรียนในเรื่องของระบบจำนวนจริงก็เรียนตอนม สี่เทอมหนึ่งเหมือนกันซึ่งแบบเรื่องนี้พี่จะบอกว่าตอนสมัยเรียนนะพี่นี่แทบจะกราบแทบเท้ามันพี่ว่ามันคือมันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นแต่ว่ามันมีรายละเอียดเยอะเยอะมาก เยอะมากจนพี่แบบ ไม่อยากจะจำอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวไปดูสไลด์ต่อไปกันนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนกราฟแสดงคำตอบจากอสมการที่กำหนดให้นะคะอ่านี่ไงมาแล้วเครื่องหมายไม่เท่ากับ สอง เอ็กซ์ นะคะไม่เท่ากับสองเนาะเราแก้อสมการไวๆค่ะมันก็จะได้ว่า อ่าเมื่อกี้พี่พูดผิดใช่ไหมจริงๆมันต้องเป็น a นะแต่พี่พูดว่า x เนาะเออช่างมันช่างมัน ตรงนี้นะคะมันก็จะกลายเป็น a ไม่เท่ากับสองส่วนสองนะคะซึ่งมันก็คือ a ไม่เท่ากับหนึ่งนั่นเองเนาะหนึ่งอยู่ตรงไหนหนึ่งอยู่ตรงนี้เขาบอกไม่เท่ากับก็คือโบ จากนั้นจำนวนทุกจำนวนคือเอาหมดเลยจ้า ลากไปเลยทีนี้นะคะถ้าเกิดอธิบายออกมาเป็นคำพูดมันก็จะ อธิบายออกมาได้ว่าคำตอบของอสมการนี้คือจำนวนทุกจำนวนนะคะยกเว้นหนึ่งเลย ถ้าเราเอาหนึ่งไปแทนใน อสมการนะคะมันจะทำให้อสมการเนี่ยเออไม่เป็นจริงขึ้นมาข้อสิบสี่นะคะเขาบอกว่า p บวกห้านะคะมากกว่าเท่ากับศูนย์แก้อสมการออกมาก็คือ p มากกว่าเท่ากับลบห้าแบบนี้เนาะซึ่งลบห้าอยู่ตรงไหนอ่ะลบห้าอยู่ตรงนี้ เอาเครื่องหมายเท่ากับด้วยฝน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 แล้วเขาบอกว่ามากกว่ามากกว่าก็คือโยงมาทางนี้เลยค่ะเราจะพูดเป็นประโยชน์ได้ว่าคำตอบของอสมการนี้คือเป็นจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าลบห้าแล้วเราก็เอาลบห้าด้วยนะคะ มาถึงสไลด์รองสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะเขาบอกต่อไปว่า m ลบสี่นะคะมากกว่าเท่ากับหนึ่งแก้อสมการไวๆนะคะ m ก็จะมากกว่าเท่ากับหนึ่งบวกสี่ก็คือ m มากกว่าเท่ากับห้านั่นเองห้าอยู่ไหนห้าอยู่ตรงนี้ มีมากกว่าเท่ากับคือเอาห้าด้วยฝนฝนฝนแล้วเขาบอกไปมากกว่ามากกว่าก็ต้องไปทางขวามือ ภาพที่เห็นบนเส้นจำนวนก็จะเป็นอย่างที่พี่แสดงให้เห็นนะคะ แล้วถ้าเกิดออกมาเป็นประโยคถ้าเราพูดออกมามันก็จะได้ว่าคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่มากกว่าห้าแล้วเราก็เอาห้าด้วยนะคะ มาถึงโจทย์ข้อสิบหกค่ะเขาบอกว่า p ลบห้าน้อยกว่าสองแก้อสมการเลยค่ะ ก็คือ p น้อยกว่าสองบวกห้าก็คือ p น้อยกว่าเจ็ด เจ็ดอยู่ตรงไหนเจ็ดอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าน้อยกว่าแต่เขาไม่เอาเจ็ดนะเพราะไม่มีเครื่องหมายเท่ากับดังนั้นวงกลมมันก็จะโบนะคะน้อยกว่าก็คือลากมาทางซ้ายมือทั้งหมดเลย ดังนั้นคำตอบของอสมการนี้ก็จะปรากฏได้เห็นดังรูปนั่นแหละค่ะเราก็พูดได้ว่า คำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนทุกจำนวนที่น้อยกว่าเจ็ดนั่นเองนะคะ มาถึงสไลด์สุดท้ายของวันนี้กันแล้วค่ะ เรื่องนี้ไม่ยากเนาะก็จะแบบฟังเพลินๆถึงแม้โจทย์จะผิดไปเยอะหน่อยก็ให้อภัยพี่เถอะ โจทย์นะคะข้อสิบเจ็ดบอกว่า สาม เอ็ม นะคะลบเจ็ดมากกว่าเท่ากับแปดแก้สมการออกมาค่ะ สาม เอ็ม มากกว่าแปดบวกเจ็ด สาม เอ็ม นะคะมากกว่าสิบห้าน้องคนไหนที่แบบแก้อสมการหรือแก้สมการยังไม่ค่อยเก่งอ่ะจริงๆพื้นฐานมันมาจากสมการนั่นแหละ ก็ค่อยๆทำไปเนาะ ช้าๆทำทีละขั้นย้ายทีละตัวไม่ต้องเร่งรีบ สาม เอ็ม นะคะมากกว่าสิบห้าเอาลอกซ้ำทำไมเนี่ย m นะคะ เราก็จะย้ายสามไปหารเนาะมันก็จะได้ออกมาเป็น m มากกว่าเท่ากับห้านั่นเองห้าอยู่ไหนเจอแล้วเขาบอกมีเครื่องหมายเท่ากับด้วยอ่ะฝนฝนฝนแล้วมากกว่าก็คือไปทางขวามือ ดังนั้นคำตอบที่ออกมาก็จะกลายเป็นจำนวนทุกจำนวนนะคะที่มีค่ามากกว่าเท่ากับห้านั่นเองนะคะ เอาห้าด้วย โจทย์ข้อสุดท้ายของวันนี้ค่ะเขาบอกว่า สอง พี ลบสี่นะคะน้อยกว่าหกแก้สมการออกมา สอง พี น้อยกว่าหกบวกสี่ สอง พี ก็จะน้อยกว่าสิบ แล้ว p ก็จะน้อยกว่าสิบส่วนสอง p ก็จะน้อยกว่าห้าแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ไปหาห้าอยู่ไหนห้าอยู่ตรงนี้น้อยกว่าแต่ว่าไม่มีเครื่องหมายเท่ากับก็ต้องเป็นโบ น้อยกว่าก็ต้องไปทางซ้ายมือจริงลากไปยาวอย่างนี้ได้เลยนะ อยากลากยาวแค่ไหนก็ได้คำตอบของอสมการนี้นะคะก็จะพูดออกมาได้ว่าเป็นจำนวนทุกจำนวนนะคะที่น้อยกว่าห้าโดยที่เราไม่เอาห้านะคะ โอเค ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้มันอาจจะเป็นอะไรที่เยอะไปหน่อยความยาวของคลิปอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่ามันจะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะในเรื่องของจำนวนจริงรวมไปถึงเรื่องเซตได้ด้วยนะเออดังนั้นนะคะก็หากน้องๆคนไหนยังไม่เข้าใจก็กลับไปทบทวนนะคะให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ